อะค่ะพ่ออะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำต่อเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ไม่ไม่ผมจะเอาตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เป็นเมนูโกโก้ เย็นใช่ไหมครับโกโก้เย็นเนาะ
ตีข้างใต้เลยจ้ะตรงตรงนี้นึงอะตีกดค้างเลยค่ะ
ก็ เราจะ เอาน้ำร้อนมาก่อนนะครับ
ค้าง
ประมาณร้อยมิลลิลิตรนะครับ
ยกขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ก็มาผสมกับผงโกโก้เท่าไหร่นะครับครูเนี่ย
ให้มันเนียนนะคะพอเนียน
ประมาณสองช้อนนะครับ
ให้มันละลายอะค่ะ
ผงโกโก้
อันเนี้ยให้มันละลายละลายเสร็จก็พอพอแล้วก็ ไม่ต้องกดแรงนะคะ แค่ตีให้มันแตกเฉยๆค่ะ
เมื่อละลายได้ที่ก็เติมนมข้นหวานนมข้นจืดครับ
มันเป็นน้ำหวาน
ก็แต่งรสที่เราชอบเลยครับ ก็มาตรฐานก็อย่างละหนึ่งจุดห้ามาตรฐานนะอย่างละหนึ่งจุดห้า
นมเย็นไหม
แต่ถ้าเราอยากหวานน้อยเราก็ลดนมข้นหวานนะครับ
นม มันไม่เย็นไง
อยาก
นมเย็นก็คือแบบละลายในอันนั้นมันก็คือดีแล้วใช่ไหมคะ
มันเพิ่มก็ เพิ่มนมจืดครับ
คือเออเย็นอะเย็นคือเย็นในถังไม่ใช่เย็นในนี้นะ
ไอ้สูตรที่เราทำเนี่ยต้องต้องพยายามชิมของเราเองด้วยนะครับ
ไม่ได้แต่มันก็จะไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่มันไม่ค่อย
ครูแนะนำว่าต้องมีแก้วเล็กไว้สำหรับชิมโดยเฉพาะนะครับ
มันก็จะเป็นภาพไทยเห็นไหมแต่มันก็จะเป็น
ใช่ไหมอาจารย์น้ำข้นหวานยัง
ค่ะใช่ค่ะคนจืดนะคะอันนั้น
จืดตัวนี้ข้นจืด
เมื่อกี้ใส่เท่าไหร่ค่ะคนจืดค่ะหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า
คนนี้เข้ากัน มีแก้วเล็กชิมเนาะต้องใช้แก้วเล็กชิมดูก่อนก็ได้นะ
ผมว่ามันจะหวานเพราะว่าเราใส่หนึ่งจุดห้า
ในกรณีที่เราเราขายให้ลูกค้านะครับ ต้องมีแก้วเล็กแยกชิมนะครับ ถ้าเราอยากชิมรสนะครับ แต่เราต้องชิมให้คุ้นเพราะว่าจะต้องทำ
สรุปพี่ต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ตีตีง่ายมาก
ผสม ใช่ ต้องผสมกับน้ำแข็งนะครับ
ลบแรง
เทสวยๆนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะ ตัวนี้ประมาณ 18 ออนซ์ใช่ไหมครับ
ยี่สิบสองค่ะ
22 ออนซ์นะ
จะใส่ฟองไหม
โอ้พอดี อืมก็อยากใส่อยู่ครับแต่ไม่อันนี้ก็โชว์เนี่ยอ๋อก็โชว์นี้
ใส่ฟองก็ได้ครับ
จะใส่ไหมคะ
ตีฟองก็ได้ ใส่ฟองก็ตีฟองนมนิดนึงครับ
จุ่มลงไปค่ะ
เนี่ยฮะนี่มือมือดีเลยนะครับเนี่ยมือดีของของรุ่นเลยนะเนี่ยเนี่ยทำโชว์ครับทำโชว์
จุ่มลงไปค่ะ ให้มันอยู่ใต้ผิวนมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ค่ะ เทตรงกลางได้เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เทเลยจ้ะเทเลยค่ะ
ตรงกลางนี่เหรอ อ่า
เทเลยค่ะ ค่ะเลย
เห็นไหมครับหกสิบห้าบาทครับแก้วเนี่ย
อ่ะ อันนี้ผมให้พี่
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ให้พี่ให้พี่ชิมก่อน
จะใส่ฟองหรือไม่ใส่ฟองแล้วแต่เราเลยค่ะ
ให้พี่ชิมก่อน
ให้ชิมเลย
ให้พี่ชิมก่อน
นะฮะให้ชิมเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกล้องคำชมป่ะ อันนี้ อันนี้พี่ลองชิมดูว่าน่าจะอร่อย
โอเคโอเคครับ มา ผมรับแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ
พี่จะบอกผมด้วยนะครับว่าข้อดีข้อเสีย
ครับผมครับผม
เมื่อกี้ใช้น้ำหนึ่งร้อยมลน้ำหนึ่งร้อยมลแล้วก็ใช้ผงโกโก้สองช้อน
โอ้โห สุดยอดมากเลย อืม
หวานเนี่ยไม่หวาน
อือฮึไม่หวานเพราะเมื่อกี้ ไม่หวานไม่หวานพอดีพอดีพอดี
จะมี